ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเรื่องของในประเทศนะครับประจำวันที่หกมิถุนายนครับ วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้นเพียงสองรายนะครับและทั้งสองรายนี้ก็เป็นผู้ป่วยที่มาจาก State Quarantine นะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยทั้งหมด ที่เป็น COVID-19 ในประเทศไทยคือ สามพันหนึ่งร้อยสี่ รายครับและเราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเลยนะครับเราก็มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้วห้าสิบแปดรายด้วยกันนะครับและเรายังมีผู้ป่วยที่รักษาในโรงพยาบาลเหลือเพียงเจ็ดสิบห้ารายด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีผู้ป่วยสองราย เราก็พูดได้อีกอันหนึ่งว่าเราไม่มีผู้ป่วยที่ติดในประเทศเลยคือเท่ากับศูนย์นะครับเพราะสองรายนี้มาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเตือนเตือนพี่น้องต่ออีกนะครับว่า ผู้ผู้ป่วยที่ติด COVID-19 นี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นในวัยทำงานนะครับคือ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับส่วนวัย หกสิบ เจ็ดสิบ นั้นที่มีความเสี่ยงนั้นเป็นน้อยครับนะครับเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นในวัยนี้เนี่ยจึงจะมีร่างกายที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับมีอาการน้อยและขณะนี้ก็พบอีกว่าในระยะหลังๆเนี่ยพบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นแล้วมี ไม่มีอาการเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าผู้ป่วย COVID-19 นี้เนี่ยในแง่ในแง่การระบาด ถ้าไม่มีอาการไม่มีใครรู้ นะครับเพราะฉะนั้น จึงมีความสำคัญนะครับในประเทศจีนประเทศเกาหลีใต้เห็นความสำคัญอันนี้มากนะครับต่อนะครับว่า ในวันนี้เนี่ยผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 สองรายมาจากที่ไหนครับ รายที่หนึ่งนะครับมาจากรัสเซียเป็นผู้ชายไทยอายุยี่สิบสองปีนะครับเป็นนักศึกษาครับรายที่สองเป็นผู้ชายไทยอายุเจ็ดสิบเก้าปีครับเป็นพนักงานโรงงานนะครับมาจากคูเวตนะครับทั้งสองรายนี้ ไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการไม่มีอาการนั้นเนี่ยระยะหลังนี้พบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ผู้คนที่มาอยู่ใน state quarantine นี้เนี่ยนะครับขณะนี้นะครับก็ มีทำให้ กรองผู้ป่วยที่ เป็นโควิดแล้วก็ไม่มาระบาดในประเทศนะครับทีนี้มาดูครับว่าสถิติของคนที่อยู่ใน state quarantine นี้เนี่ยนะครับประเทศไหนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็น COVID-19 มากที่สุดนะครับเราก็พบว่า คนไทยที่ก็มาจากต่างประเทศนะครับประเทศคูเวตครับเป็นประเทศที่ มีอัตราการเป็น COVID-19 มากที่สุดนะครับคือคือคนไทยที่กลับมาจากคูเวตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนนะครับ เป็นซะสามสิบสามคนเพราะฉะนั้นนี่อัตราที่เป็นก็คือ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยก็แสดงว่าคนที่มาจากคูเวตมีโอกาสที่จะเป็น COVID-19 มากที่สุดนะครับ ซาอุดิอาระเบียเป็นอันดับที่สองครับ ที่มีโอกาสเป็นนะครับอินโดนีเซีย เสี่ยงอันดับสามนะครับปากีสถานเสี่ยงอันดับสี่แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนไทยที่มาจากอินโดนีเซียมีการติด COVID-19 มากที่สุดแต่ว่าคนไทยที่มาจากอินโดนีเซียนั้นก็มากที่สุดครับมีสี่ร้อยกว่าคนนะครับเป็นแล้วหกสิบห้าคนนะครับแต่อัตราก็ยังน้อยกว่าคูเวตครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ อันนี้เป็นตัวเลขที่ดีครับที่เราได้เห็นว่าคนไทยที่มาจากพื้นที่ต่างๆนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นได้มากขนาดไหนนะครับทีนี้มาดูครับเรื่องของ อาชีพที่เสี่ยงนะครับ ตั้งแต่แรกเลยเรามีผู้ป่วย COVID-19 รวมกันติดทั้งประเทศทั้งมาจากต่างประเทศทั้งในประเทศนะครับพบว่าอาชีพที่เสี่ยงอันดับหนึ่งนะครับคือรับจ้างทั่วไปเป็นมากที่สุดนะครับอันดับสองคือค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวนะครับอันดับสามคือพนักงานบริษัทหรือโรงงานนะครับอันดับสี่คือนักศึกษานะครับอันดับห้าคือพนักงานสถานบันเทิงครับอันดับหกคือพนักงานรัฐข้าราชการนะครับอันดับเจ็ดคือ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับอันดับแปดเกษตรกรครับนะครับนี่แปดอันดับนะครับอันดับที่สิบคือนักท่องเที่ยวนะครับอ่ะตอนนี้มาดูครับในสองอาทิตย์นี้นะครับพบว่าอาชีพที่เสี่ยงมากที่สุดอันดับหนึ่งคือนักศึกษานะครับอันดับที่สองคือรับจ้างนะครับอันดับที่สามคือพนักงานนวดนะครับซึ่งเดิมเนี่ยพนักงานนวดนี่อยู่อันดับประมาณที่สิบหกนะครับแล้วก็อันดับที่สี่คือพนักงานบริษัทหรือโรงงานนะครับ ที่สองอาทิตย์นี้เนี่ยได้ตัวเลขนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ติดนี่มาจาก state quarantine ก็คือคนไทยที่มาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นคนไทยที่ไปจากต่างประเทศนั้นมี อะไรที่มีความเสี่ยงมากที่สุดคือนักศึกษานะครับก็อายุขนาดนี้นะครับก็เป็นมากอย่างที่สถิติที่เราได้มานะครับอันดับที่สองก็คือพนักงานรับจ้างทั่วไปจะเห็นว่าพนักงานนวดเนี่ยเป็นอันดับสามเพราะว่าคนไทยที่มาจากต่างประเทศเที่ยวนี้นะครับมามีอาชีพต่างๆครับนวดก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับแล้วก็พนักงานบริษัทก็เป็นอีกอันหนึ่งอันดับสี่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศและมีความเสี่ยงนั้นก็มีอยู่สี่อันดับอันนี้ที่เราเห็นกันชัดๆนะครับมาดูต่อครับว่า อันดับของประเทศไทยในโลกนี้นะครับเกี่ยวกับโรค COVID-19 นี้เนี่ยวันนี้เราอยู่ในอันดับที่แปดสิบนะครับอันดับที่หนึ่งแน่นอนครับสหรัฐอเมริกามีคนเป็นเยอะตายเยอะนะครับมีคนเป็นแล้ว หนึ่งจุดเก้า ล้านคนนะครับแต่เที่ยวนี้อันดับที่สองคือบราซิลนะครับเป็นประเทศที่ร้อนแรงที่สุดแล้วก็มีคนเป็นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยอเมริกาเนี่ยสหรัฐอเมริกาได้ลดลงมาแล้วนะครับแต่หลังจากที่มีเหตุการณ์ประท้วงนี้เนี่ยนะครับทำให้เรามองเห็นว่าเที่ยวนี้ครับสหรัฐอเมริกา มีคนเป็นต่อวันมากที่สุดเลยเดิมมีประมาณ สองหมื่น คนวันนี้ปาเข้าไป สี่หมื่น คนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าผลพวงของการที่ไม่ได้ป้องกันตัวเองไม่ได้มี social distancing ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยอันนี้เป็นความเสี่ยงอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อครับในประเทศ เอเชียและอาเซียนนะครับในเอเชียของเรานี่เนี่ยคนที่ติด ที่น่ากลัว และน่าเห็นใจมากสุดคืออินเดียครับนะครับเพราะว่าได้ทำการปิดประเทศไปแล้ว สองสาม เดือนก็ยังไม่ประสบผลผลความสำเร็จจนต้องเปิดนะครับแล้วก็ยิ่งมีการแพร่ระบาดมากขึ้นอีกในช่วงนี้นะครับแล้วตัวเลขของเขาเนี่ยยังไม่ลงเลยครับขึ้นอยู่เรื่อยๆและกำลังจะขึ้นไปอาจจะไปเท่ารัสเซียในอนาคตนะครับส่วนไทยนั้นเราทุกคนช่วยกันครับทุกคนช่วยกันเป็นอย่างดีทำให้เรากด COVID-19 ทำให้เรามีตัวเลขเท่ากับศูนย์นะครับคือไม่ติดต่อในประเทศสิบสองวันติดต่อกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันต่อต่อไปนะครับ ทำให้นะครับต่างชาติก็ยอมรับจนทั้งญี่ปุ่นเนี่ยยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปกักตัวไว้สิบสี่วันเลยเมื่อจะเข้าญี่ปุ่นนะครับต่อไปครับ มาดูต่อนะครับว่า ข่าวต่างประเทศนะครับ มีอยู่อันหนึ่งว่าบราซิลขณะนี้ติดมันเป็นอย่างมากจึงเป็นที่ แหล่งในการทดสอบวัคซีนเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าในเฟสสามที่ทำกับคนนี้เนี่ยต้องไปทำในประเทศที่มีการติดต่อนะครับก็จึงบราซิลก็ยังเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งนะครับที่จะมีการทดสอบทดลองวัคซีนในเฟสที่สามนะครับซึ่งจะดูผลว่ามันป้องกันได้ไหมนะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับขณะนี้เนี่ยเขายังกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดจากคนที่ไม่มีอาการเห็นไหมครับเรามีตัวเลขว่าคนที่ไม่มีอาการมีอาการระยะนี้เพิ่มขึ้นนะครับเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันครับมีการแพร่ระบาดจีนก็เช่นเดียวกันครับถึงกับจีนยอมลงทุนเจาะ ตรวจไวรัสทุกคนในเมืองหูฮั่นว่ามีใครหลบซ่อนอยู่บ้างนะครับก็มีตัวเลขออกมาครับว่ามีการแพร่ระบาดจากคนที่ไม่มีอาการพอสมควรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้นะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยเราเนี่ยอยู่ในระยะผ่อนคลายระยะที่สามนะครับซึ่งมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นมาตรการหลักเราต้องยืนยันทำให้ทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะครับมาตรการห้าหลักต้องต้องมั่นคงและแน่นอนครับคือหนึ่งเราต้องล้างมือบ่อยๆเราต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและเราต้องมีการเว้นระยะห่างให้ได้นะครับและก็ในพื้นที่นั้นต้องมีการเช็ดถูบริเวณที่มีคนจับบ่อยๆนะครับแล้วก็มีการอย่าให้พื้นที่นั้นมีคนอยู่อย่างหนาแน่นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราจะช่วยกันป้องกันครับไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในรอบสองและที่สำคัญครับเที่ยวนี้เรามีสิบสองวันที่มีไม่การไม่แพร่ระบาดในประเทศติดต่อกันมาถึงสิบสองวันนะครับขอให้มีตัวเลขนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือความร่วมมือความสามารถของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับและอีกอันหนึ่งครับ แพลตฟอร์มไทยชนะนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่กิจกรรมทั้งหลายควรจะต้องมีแล้วก็คนทุกคนที่ไปเข้าร่วมพื้นที่ต่างๆต้อง ใช้แพลตฟอร์มไทยชนะ เพราะจะเป็นเครื่องบอกเราได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยสืบสวนโรคสอบสวนโรค ในเวลาเป็นวินาที แทนที่จะใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นชั่วโมง นี่เป็นวินาทีสามารถจะเตือนเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนไทยเราจะต้องอยู่กันอย่าง ไม่มี COVID-19 หรือไม่มีการระบาดในประเทศครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับ ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ และท่านที่มีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับ สวัสดีครับ